สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้ว หลังจากที่ไม่ได้ห่างหายกันไปนานไหนๆเลย แทบจะมีคลิปออกมาทุก ทุกอาทิตย์ แปดสิบ กว่า อี พี แล้วรู้หรือยัง บอกเลยว่า อี พี แต่ละ อี พี เราก็จะมีการแนะนำนู่นนี่นั่นเนาะไม่ว่าจะเป็นแบบว่าของแต่งบ้านนะคะ ชุดแต่งกายนะคะ แล้วก็เข้าตรงเข้าธีมมาแล้วมากมาย วันนี้เรามาถึงคิวที่ต้องแนะนำเกี่ยวกับการ matching ระหว่างเสื้อผ้าหน้าผมแล้วก็ห้องด้วย วันนี้เราจะมาแนะนำกันในเรื่องของความเป็นฮิปสเตอร์ที่เราสามารถที่จะเอาผ้าร้านเจไป match กับความเป็นเสื้อผ้านะคะ แล้วก็ของใช้ในบ้านได้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าลายไหนที่เจแนะนำนะคะ มาลายแรก ลายแรกก็บอกเลยว่าฮิปสเตอร์สุดๆ ฮิปสเตอร์ลายแรกของเจ เจไม่รู้ว่าฮิปสเตอร์ไหมแต่เจรู้สึกว่าลายนี้เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวสุดๆนะคะ เราสามารถเอาไปตัดเสื้อผ้าได้ แล้วอีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดว่ามีโซฟงโซฟาหมอนอิงเอาไป match ได้ด้วย และถ้าซื้อเยอะๆ key หลักๆเลยคือซื้อเยอะๆมีส่วนลด เอออาลายนี้ อันนี้เอาไปทำอะไรได้บ้าง อันดับแรกเสื้อได้ ชุดหมอนได้ ชุดหมอนได้เฟอร์นิเจอร์ได้ผ้าม่านได้ผ้าปูโต๊ะได้นะจ๊ะหรือว่าใครชอบลายเอาไปแปะฝาบ้านได้อีกต่างหากใส่กรอบรูปแล้วแปะฝาบ้านเป็นไงมีความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวลายถัดมาสำหรับลายนี้ก็มีความเอกลักษณ์นะเฉพาะตัว สวยใครที่จะซื้อล็อตเยอะๆนะคะ ซื้อไปเลยค่ะไปทำเสื้อทำกางเกงได้ผ้าปูโต๊ะได้ผ้าคลุมทีวีได้ matching กับห้องตัวเองได้มีความเป็นธีมสุดๆมันดูเรียบหรูดูแพงนะคะใส่ปุ๊บแล้วแบบเออรวยคือวันนี้จะบอกว่าลายผ้าร้านเจเจอ่ะมันไม่ มันไม่ใช่แค่แบบว่าเอาไปทำหน้ากากได้อย่างเดียว หรือว่าทำพวกคาดผมคาดผมอะไรได้อย่างเดียว มันสามารถจะเอาไปทำในชีวิตประจำวันได้อีกหลายอย่าง หนูสามารถ matching กับห้องได้อะไรได้นะลูก ลายนี้ฮิปสเตอร์ใช่ไหมคะสัน อันนี้นะคะลายฮิปสเตอร์ผ้าม่านสวย ผ้าม่านจะสวย ผ้าปูโต๊ะจะสวย อันนี้อะไรที่มันเป็นพวก decorate จะสวยเลย ลายพวกนี้สามลายฮิปสเตอร์ตัวท็อปลองดูว่าเราจะเอาไป mix อะไรได้บ้าง เพราะว่าจริงๆแล้วร้านเจเจค่ะ สามารถทำอะไรได้อีกมากมาย อีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดว่าอยากคุมธีมทั้งห้องและตัวเอง ก็สามารถมาเลือกลายฮิปสเตอร์ร้านเจเจได้ เพราะฉะนั้นใครเอาไปทำอะไรแล้วมาแชร์กันบ้าง และถ้าเกิดว่าใครอยาก match ตรง match ธีมนะคะ เข้ากับห้องเข้ากับตัวเองนะ แล้วซื้อเยอะๆนะคะ มีส่วนลดนะคะ พิเศษเลยนะคะ ซื้อเยอะมีส่วนลดนะจ๊ะ บอกก่อนวันนี้ไปแล้วฮิปสเตอร์ตัวแม่ เดี๋ยวจะไปฮิปสเตอร์ถ่ายรูปเก๋ๆ สวัสดีค่ะ